สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากรัฐบาลได้เยียวยาโครงการเราชนะ เพิ่มอีก สองพัน บาทนะครับ จากยอดเก่า เจ็ดพัน บาท ณ ตอนนี้ก็รวมเป็น เก้าพัน บาท วันนี้ขออนุญาตนำทุกคนมาเช็คยอดกันดูอีกครั้งนะครับ ว่าเงินจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เราก็เข้าไปเลื่อนไปนะครับ ไปเจอเราชนะ กดที่เราชนะ ตอนนี้รายละเอียด ตอนนี้ยอดเงินของผมนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สุทธิที่ แปด บาทนะครับ เราไปอ่านด้านบนนะครับ ได้รับสิทธิ์ในรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท รวม เก้าพัน บาท ยอดสะสมสามารถใช้ได้ กดเข้าไปดูเลยนะครับ นี่ครับ รายละเอียดการรับสิทธิ์ ท่านได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ เรามาตรวจสอบนะครับ นี่เป็นข้อมูลเก่านะครับ ข้อมูลเก่า งวดที่ หก ยี่สิบห้า มีนา หนึ่งพัน บาทได้รับแล้วนะครับ และอีกสองงวดนะครับ งวดที่ เจ็ด หนึ่งพัน บาท จะเข้าวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และงวดที่ แปด จะเข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ตามรายละเอียดนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้แล้วนะครับ พรุ่งนี้เงินจะเข้าแล้วนะครับ ก็เรามาดูรายละเอียดนี่ครับ หมายเหตุภาครัฐมีนโยบายเพิ่มวงเงินสิทธิ์ช่วยเหลือจากวงเงินเดิมจำนวน สองพัน บาทต่อคน โดยแบ่งรอบโอนเงินนะครับ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ผู้ลงทะเบียนที่ได้รับสิทธิ์จะได้วงเงินสิทธิ์สูงสุด คนละไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้แล้วนะครับ เข้าไปเช็ครายละเอียดสิทธิที่เราจะต้องได้นะครับ พรุ่งนี้เงินจะเข้าแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณนะครับ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city, and know I always.